วันนี้ได้เจอ Toyota Altis ปี 12 นะครับ จะบอกวิธีเช็ค ไฟเข้ากล่องนะครับ บางท่านส่งกล่องมา ก็คือกล่องใช้ได้อยู่ ไม่ได้เช็คสายไฟในรถนะครับ ก็บางท่านไม่มีวงจรนะครับ ก็เข้าใจนะครับ สตาร์ทไม่ติดก็โทษกล่องไว้ก่อน ตัวปี 12 นี้ก็ไฟ IG ก็จะต่างกับปี 2010 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Altis 3ZR นะครับ ไฟ IG จะอยู่ในขั้ว 27 นะครับ จะเป็นสายสีดำในตำแหน่งนี้นะครับ ขั้ว 27 ก็นับพิน นับจากขั้วริมมานะครับ 1 2 3 4 นะครับ แถวที่ 3 ลงมา ถ้านับจากหลังปลั๊กนะครับ ไฟ IG ตัวนี้ต้องมาก่อนนะครับ แล้วก็ ตำแหน่ง สายสีดำ สองเส้นนี้คือไฟบวก B บวก B มาจากไหนบ้าง บวก B มาจากรีเลย์ตัวนี้นะครับ ก็สายสีดำตัวนี้ โดยมีฟิวส์ EFI 20 แอมป์ ก็คือตำแหน่งตัวนี้ 20 แอมป์นะครับ ก็ดูตามวงจรนะครับ ก็มีวงจร แต่บางท่านดูวงจรไม่ออกนะครับ ก็ดูตามตำแหน่งละกันนะครับ สายสีชมพูตัวนี้จะเป็นแบตตรงนะครับ คือไฟตรงจากแบตเตอรี่ ก็มาจาก แบตเตอรี่โดยตรงนะครับ มาเข้าขั้วนี้ สายสีชมพู ก็ฟิวส์ตัวเดียวกันนะครับ ฟิวส์ตัวนี้ 20 แอมป์ ส่วน ไฟอีกเส้นหนึ่งคือบวก BM ก็คือเส้นนี้ มาจากฟิวส์ 10 แอมป์ ETCS ETCS อยู่ตำแหน่งไหน ถ้ามีฝาครอบ ก็จะรู้นะครับ แต่รถคันนี้เกิดอุบัติเหตุมาคือมันแตก กล่องตัวนี้ก็แตกนะครับ ซ่อมไปแล้วสตาร์ทติด เบาดับเองนะครับ ก็เลย เอาไว้ก่อน สั่งกล่องใหม่มาดีกว่า เดี๋ยวซ่อมไปใช้ได้ไม่นานลูกค้าจะว่าเอา ฟิวส์ ETCS นะครับ ก็สายเส้นนี้ มาจากตำแหน่งตรงนี้นะครับ 10 แอมป์ตัวนี้เขาเปลี่ยนฟิวส์มาแล้ว ก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ETCS ถ้าฟิวส์ตัวนี้ขาดก็เร่งไม่ขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ